เป็นอย่างน้อย สุขกับทุกข์มันก็สองคือเทวะชัดๆ ดังนั้นหากผู้ยังมีอารมณ์สุขอยู่ ก็ยังต้องมีอารมณ์ทุกข์ที่เป็นคู่หูนิรันดร เป็นสุขนิยม ลัทธิติดสุขอยู่อย่างยั่งยืน อาจถึงนิรันดร ผู้แยกแยะสองภาวะนี้ออกไม่ได้ ยังงมงาย หลงโง่ว่ามีแต่สุขถ่ายเดียว ก็จะไม่ยอมแยกแยะเทวะว่า มันไม่ใช่หนึ่ง หรือสุขที่ยั่งยืน หรือไม่ยอมศึกษาความจริงนี้ ก็เป็นอุปาทานสำหรับคนอวิชชา คือยังโง่มาตลอดกาลนานนิรันดร สุขมันไม่เที่ยง อนิจจัง มันยังมีทุกข์เป็นคู่นิรันดร อยู่จริงๆ ผู้ที่เข้าใจความจริงตามความเป็นจริงนี้ได้ แล้วปฏิบัติตามวิธีปฏิบัติ หรืออุบายเครื่องออกของพุทธ ก็จะหมดอารมณ์ทั้งทุกข์ทั้งสุขนั้น ได้สิ้นสูญตลอด อย่างสนิทถาวร ยั่งยืน นิรันดรทีเดียว ในลัทธิต่างๆ ที่พยายามทำความหมดทุกข์ ที่มีแบบสมถะก็ดี แบบวิเวกก็ดี และแบบปัสสัทธิ ที่เป็นของพุทธโดยตรงก็ดี ว่ามันแตกต่างกันนั้น แตกต่างอย่างไรกันบ้าง มีนัยยะสำคัญยิ่งๆ ที่ต้องศึกษา ได้อธิบายมาพอสมควร คงจะเข้าใจความเป็นวิเวก กับปัสสัทธิ ชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นบ้างแล้วเนาะ ไม่มากก็น้อย และคงจะเห็นความพิเศษของวิปัสสนาญาณกันบ้างแล้ว ว่าผู้ยังไม่มีวิปัสสนาญาณ คือยังไม่มีอัญญะปัญญา ข้อ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด การออกจากกามคุณห้า มันไม่ใช่แค่เอาร่างออกไป ลองอ่านคำตรัสพระพุทธเจ้าดูอีกทีสิ จะเข้าใจขึ้น ผู้ที่ยังมิจฉาทิฏฐิ การปฏิบัติกายวิเวก ก็จะได้แค่เอาตัวตนร่างกาย ออกไปซ่องเสพเสนาสนะอันสงัด คือ ป่า โคนต้นไม้ ภูเขา ซอกเขา ถ้ำ ป่าช้า ป่าชัด ที่แจ้ง ลอมฟาง และเป็นผู้สงัดด้วยกายอยู่ คือเดินผู้เดียว ยืนผู้เดียว นั่งผู้เดียว นอนผู้เดียว เข้าบ้านเพื่อบิณฑบาตผู้เดียว กลับผู้เดียว นั่งอยู่ในที่เร้นลับผู้เดียว อธิษฐานจงกรมผู้เดียว เป็นผู้เดียวเที่ยวอยู่ เปลี่ยนอิริยาบถ ประพฤติรักษาเป็นไป ให้เป็นไปนี้ชื่อว่ากายวิเวก พระไตรปิฎกเล่ม ยี่สิบเก้า ข้อ สามสิบสาม ของเทวนิยม คือเขาหมายเอาแค่เพียงร่างกายภายนอกสรีระเท่านั้น ที่วิเวกเป็นหลักไม่เกี่ยวกับจิตเจตสิกรูปนิพพานแต่อย่างใด แล้วก็นึกว่าตนมีความสงบปัสสัทธิแล้ว นี่คือกายสงัดกายวิเวกของชาวเทวนิยมโลกี ซึ่งเป็นผู้ยังมิจฉาทิฏฐิในคำว่ากายอยู่ โดยเข้าใจว่ากายคือแค่ร่างภายนอกเท่านั้น ที่หลีกเร้นก็ใช่แล้ว เมื่อได้เอาร่างภายนอกออกไปอยู่ในที่เร้นลับแล้ว หรือได้หลับตาเข้าไปอยู่ภายใน ไม่มีภายนอกแท้ๆ ก็เชื่อตามมิจฉาทิฏฐิของตนตื้นๆว่านี่คือความสงบปัสสัทธิแล้ว เพราะเข้าใจแค่ว่ากายคือร่างเท่านั้นไม่เกี่ยวกับจิต แค่ได้เอาร่างทั้งร่าง ออกมาอยู่ในสถานที่เสนาสนะสงัด แล้วก็หลงเข้าใจผิดว่าตนมีความสงบปัสสัทธิจากกิเลสภายในแล้ว นี่มันแค่เอาร่าง คือสรีระเท่านั้นออกสู่วิเวก แต่ไม่มีกายหลีกออกแล้วยินดียิ่งในเนกขัมมะ วูปะกัตถกายานัง เนกขัมมาพิรตานัง แต่อย่างใดเลย กายที่ว่าหลีกออกนั้น ต้องหมายเอาจิตนะ ที่มันหลีกออกจากกาม ไม่ใช่แค่ร่างภายนอก หลีกออกมาจากสังคม หรือหลีกออกจากการสัมผัสทางทวารห้าแค่นั้น กายหลีก